เปิดภาพเรือสหรัฐบุกเมดิเตอร์เรเนียน ขนเครื่องบินรบอื้อ เรือพิฆาตและเรือลาดตระเวน ติดขีปนาวุธพรึบ ขณะที่เยเมนมีการยึดเรือยักษ์ของเดนมาร์ก จากเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท็อปวอลค่ะ ได้มีการรายงานถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งก็ถูกบันทึกโดยยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับของอิหร่านที่ทำหน้าที่ลาดตระเวน ทั้งนี้เว็บไซต์ท็อปวอลได้มีการระบุจากแหล่งข่าวทางทหารของอิหร่านถึงภาพการเคลื่อนไหวของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งก็ได้รับการเผยแพร่ต่อสื่อ ภาพดังกล่าวค่ะบันทึกการเคลื่อนไหวของกลุ่มโจมตีซึ่งนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Dwight D. Eisenhower โดยมีเครื่องบินอยู่บนด่านฟ้า เช่นเดียวกับเรือรบอื่นๆที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกา ทันทีค่ะที่อิสราเอลเริ่มปฏิบัติการทางทหารเพื่อต่อต้านขบวนการฮามาสปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ฝ่ายบริหารของสหรัฐก็ได้มีการตัดสินใจส่งกลุ่มโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินชุดแรก และจากนั้นกลุ่มโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินชุดที่สองก็ไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ซึ่งนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลฟอร์สและ ดไวท์ ไอเซนฮาวตามลำดับสำหรับกลุ่มโจมตีที่นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน ดไวท์ ไอเซนฮาวประกอบด้วยเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถีและเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีสองลำ โดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเรียกจุดประสงค์ของการมีอยู่ของกลุ่มโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินในภูมิภาคเพื่อยับยั้งการกระทำเชิงรุกที่อาจจะเกิดขึ้นกับอิสราเอล จึงเป็นที่แน่ชัดว่านี่เป็นคำเตือนถึงอิหร่านดังนั้นค่ะในความเป็นจริงแล้วอิสราเอลได้มีการเริ่มต้นและกำลังปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาซึ่งปฏิบัติการภายใต้การปกปิดของสหรัฐ สิ่งนี้ทำให้สหรัฐเพิกเฉยต่อจุดยืนของเพื่อนบ้านทั้งหมดเกี่ยวกับการโจมตีวงล้อมปาเลสไตน์ นอกจากนี้ค่ะในวันเดียวกัน Blockdit Update ยังได้มีการออกมาโพสต์ถึงสถานการณ์ในกาซาด้วยว่า นิตยสารอเมริกัน Newsweek รายงานว่ากองทัพอิสราเอลได้มีการโจมตีเขตกาซารัฐปาเลสไตน์ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แห่ง จากทางอากาศทางบกและทางทะเล และมีการยิงขีปนาวุธประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ลูก โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นกระสุนปืนใหญ่และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิงโดยเครื่องบิน พุ่งเป้าสังหารพลเรือนปาเลสไตน์ไปแล้วกว่า สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ราย รวมผู้ที่สูญหายใต้ซากปรักหักพัง ซึ่งทางด้านขององค์กรด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศยอมรับว่าจริง อาคารต่างๆถูกทำลายไปประมาณ หนึ่งหมื่น หลัง รวมถึงอาคารสูงด้วย ทำให้กองทัพเยเมนตอบโต้โดยโจมตีโดรนและขีปนาวุธเป็นประจำ โดยมุ่งเป้าไปที่ดินแดนภาคใต้ที่อิสราเอลยึดครอง เพื่อทำการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ชาวปาเลสไตน์ ล่าสุดค่ะ เรือบรรทุกคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่เมอร์ก บริษัทขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างประเทศ เป็นบริษัทย่อยใหญ่ที่สุดของเมอร์ก กลุ่มธุรกิจของเดนมาร์ก ได้มีการแล่นผ่านช่องแคบบับอัลมันดาบที่เยเมนควบคุม มุ่งหน้าไปยังอิสราเอล ละเมิดประกาศห้ามของรัฐบาลฮูตีเยเมน ซึ่งถูกกองทัพเรือสั่งยึดเรือดังกล่าวได้ และบังคับเพื่อให้เปลี่ยนเส้นทาง ตอนนี้เรือกำลังแล่นไปยังท่าเรือเยเมนเรียบร้อยไปอีกลำ อับดุลมาลิกอัลจารี เจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคอันซารุเลาะห์รัฐบาลฮูตีเยเมนระบุถึงสหรัฐ ประกาศแผนการจะตั้งกองกำลังทางเรือเฉพาะกิจทางทะเล สิบสี่ ชาติในทะเลแดง เพื่อปกป้องเส้นทางเดินเรือที่มุ่งหน้าไปยังดินแดนที่อิสราเอลยึดครอง แม้กองเรือรบทั้งโลกจะแล่นไปยังทะเลแดงและรวมตัวกันที่นั่น พวกเขาจะไม่สามารถรักษาความปลอดภัยเส้นทางเดินเรือทางยุทธศาสตร์แก่อิสราเอลและเรือที่มีจุดหมายปลายทางอิสราเอลได้ ไม่มีทางที่จะป้องกันความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้นได้ ยกเว้นหยุดยิงถาวรในสงครามอิสราเอลรุกรานเขตกาซารัฐปาเลสไตน์เป็นวิธีเดียวที่จะคืนความสงบให้กับทะเลแดงได้ ด้านรัฐมนตรีกลาโหมอิหร่านระบุว่าตามที่สหรัฐวางแผนที่จะจะตั้งกองกำลังทางทะเลเฉพาะกิจ สิบสี่ ชาติในทะเลแดงนั้น อิหร่านจะไม่ยอมให้ใครมาทำเรื่องดังกล่าวในภูมิภาคที่เราควบคุมได้ ไม่มีที่ว่างในภูมิภาคนี้สำหรับการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมความขัดแย้งทางทหาร ถ้าสหรัฐทำอะไรโง่ๆแบบนี้ก็จะประสบปัญหามากมาย